สวัสดีค่ะ พบกับช่องครูพุด Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการหาวิธีการลบทบ10ทบ9มันเป็นการลบประเภทหนึ่งของเวทคณิตนะคะ แล้วก็ เป็น วิธีหนึ่งที่ใช้ในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3ป .4 ถึง6ม1ถึง3และมปลายด้วยนะคะ มาดูวิธีการทำเลยนะคะว่าการลบทบ10ทบ9นั้นเป็นอย่างไร และแตกต่างจากวิธีอื่นอย่างไรนะคะ วิธีการนะคะลำดับแรกเลยนะคะ ก็ไม่ต้องไปดูอะไรทั้งสิ้นก็คือให้มาดูตัวลบก่อนเลย ตัวลบนะคะเป็นจำนวนใดก็ช่างนะคะกำหนดการของทบ10ทบ9ก็คือโจทย์บอกแล้วว่าเป็นการลบทบ10ทบ9เพราะฉะนั้นตัวสำคัญคือดูตัวหลังสุด ตัวหลังสุดถ้าเป็นเลขโดดที่ไม่ใช่0เราจะทบ10ทันที ทบ10ของ9ก็คือ1ใส่1ลงไปนะคะ จากนั้นหลักถัดไปนะคะ เราก็จะทำการทบ9ค่ะ ทบ9ของ7ก็คือ2ทบ9ของ2ก็คือ7แล้วจากนั้นเราจะใส่บาร์1เสมอ ที่หลักสุดหลัก พอหลักสุดท้ายเสร็จใช่ไหมคะ ทบ9เสร็จ หลักถัดไปทางซ้ายจะใส่บาร์1เสมอนะคะ จากนั้นก็เดี๋ยวครูพุดขอแบบ ขีดเส้นใต้เพื่อให้รู้ว่าเนี่ยกำลังจะหาคำตอบนะ จากนั้นเราก็จะนำนะคะนำ ตัวตั้งข้างบนเนี่ยมาบวกกับตัวทบ10ทบ9ที่เราได้หาได้ในบรรทัดต่อมานะคะ1บวก1ก็จะเป็น2เราก็เขียนลงไปนะคะ2 2บวก2ก็จะเป็น4 5บวก7ได้12ใส่จุดทิ้ง2ลงมานะคะ จากนั้นก็ไปดูนะคะ1จุดตรงนี้กับ1จุดตรงเนี้ย1จุดกับบาร์1นะคะ1มีค่า1จุดมีค่าเป็น1บาร์1มีค่าเป็นลบ1 1เมื่อไปรวมกับบาร์1คำตอบก็จะเป็น0เรียบร้อยแล้วนะคะคำตอบสำหรับข้อนี้ในการลบทบ10ทบ9เรียบร้อยคำตอบคือ242เรามาดูข้อที่2ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ทบ10ของ4นะคะ แล้วก็ทบ9ของ9ทบ9ของ5แล้วก็ใส่บาร์1นะคะ หรือเราจะใส่บาร์1ข้างหน้าก็ได้ ใส่ไปเลยค่ะทำจากซ้ายไปขวาก็ได้นะคะ ทบ9ของ5ก็คือ4ทบ9ของ9ก็คือ0ทบ10ของ4ก็คือ6เรียบร้อย นะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะบวกค่ะ1บวก6เป็น7 8บวก0เป็น8 7บวก4 11ใส่จุดทิ้ง1 1จุดนี้เจอกับบาร์1ก็จะเป็น0เรียบร้อยนะคะคำตอบคือ187นะคะ เรามาดูข้อ3ค่ะ ทำจากข้างหน้ามาเลยนะคะบาร์1ทบ9ของ3ก็คือ6ทบ9ของ7ก็คือ2ทบ10ของ8ก็คือ2จากนั้นก็ นำไปบวกค่ะบวกกับเลขข้างบน2บวก2เป็น4 0บวก2เป็น2 4บวก6เป็น10ใส่จุดทิ้ง0จุดเจอบาร์1ได้0คำตอบคือ24เป็นไงคะรวดเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องลบแบบยืมไม่ต้องลบแบบกระจายเลยทั้งสิ้นเลยนะคะ ใช้การทบ10ทบ9เอานะคะเหมือนเดิมค่ะบาร์1ทบ9ของ2ก็คือ7ทบ9ของ8ก็คือ1ทบ10ของ6ก็คือ4 บวกค่ะ3บวก4เป็น7 1บวก1เป็น2 5บวก7 12ใส่จุดทิ้ง2 1จุดเจอบาน1เป็น0นี่นะคะ เห็นไหมคะว่านักเรียนเนี่ยระดับประถมศึกษาตอนต้นเนี่ยก็สามารถเรียนเรื่องจำนวนเต็มลบได้ไปในตัวด้วยเลยนะคะ จากนั้นนะคะมาลองทำกันดูนะว่าอีก2ข้อที่จะให้ทำเนี่ยลองทำกันดูค่ะ ลองทำกันดูนะคะอีก2ข้อด้วยการลบทบ10ทบ9สำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ